สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับเราก็ มาแกะ ดอกลำโพงให้ดูนะครับเป็นดอก GIP นะครับขนาด 10 นิ้วนะครับเป็นรุ่น GPA 1033 นะครับ ขนาด power นะครับอยู่ที่ 250 วัตต์นะครับ 8 โอห์มนะครับ frequency นะครับอยู่ที่ 40 Hz นะครับถึง 10,000 Hz นะครับ แล้วก็ความดังนะครับอยู่ที่ 92 dB นะครับ voice 35.5 มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นขอบผ้านะครับโทนเสียงก็จะเป็นโทนเสียงประมาณว่า mid low นะครับ เป็นเสียงกลางผสมกับเสียงเบสนะครับออกมานะครับ ตัวนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับกับตู้ลำโพงของท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมได้ทำการต่อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปทดสอบ ฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีไผ แหลงโง่เยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานไว้ตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไปกับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ละได้เข้าคารองกองสวงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นโต เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆดีใจนำเขา หน้าที่แฟนเก่าก็ลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆยังออกรันเวความหักสองเขายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้า เศร้า ลงลม ผู้แขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สมจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลมหัวใจ จำ ได้ เรื่องราวความหักครับนะครับมีคนอกหักนะครับแล้วก็มีคนสมหวังเนาะ โอ้ยยังได้สมหวังนำเขาเนาะเดือน10เนาะ ได้อกหัก
ครับหลังจากที่ได้ทำการทดสอบฟังเสียงนะอันนี้ผมก็ตัดความถี่แล้วนะครับตัดความถี่มาเป็นเสียงกลางแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีโทนเสียงเบสที่ให้มานะครับเป็นด้วยบุคลิกของ ดอกลำโพงนะครับก็จะติดโทนเบสมานิดนึงนะครับตัวนี้ก็สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับนำไปเป็นตู้ All in one ก็ได้นะครับเป็นแบบ ตู้เดียวที่ว่าเป็นตู้ mid low นะครับออกเสียงเบสด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับลักษณะการใช้งานครับก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเลือกชมเข้ามาได้นะครับ ในราคา 1 กล่องก็ 1 กล่องมี 2 ใบนะครับ ราคาต่อใบนะครับ 990 บาทนะครับ ถ้า 2 ใบเดี๋ยวเราจะลดให้นะครับตอนนี้ถ้าใครอยากมาทดลองฟังเสียงได้ก็ มาได้นะครับที่ซอยอ่อนนุช90 นะครับ อันนี้นะครับผมก็เป็น test แบบนี้ให้ก่อนนะเพราะว่าถ้า test ใส่ตู้แล้วถ้าไปเจาะตู้บางทีนะครับ มันอาจจะเป็นผลเสียต่อตู้ลำโพงนะครับ เพราะว่าตู้มันจะขายค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าต้องให้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ ระหว่างจะเอาดอกรุ่นไหนใส่กับตู้นะครับ เพราะว่าถ้าไปเจาะแล้วจะเหลือจะเป็นรอยนะครับ ในคลิปนี้ขอทดสอบให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ